โอ้ครับพี่น้อง มื้อนี้มันเป็นคืนที่วังเวงเงียบสงัดแฮงครับผมคืนที่สองแล้วครับผม นอนเฝ้าเขา เกี่ยววันแล้วหรอครับพี่น้อง โอ้ยปิดหมู่ก่อนครับผมวันถึงเวลานอนครับ อยู่สวน ลงไอ้ บ่ได้ไปเฝ้าครับผมลงกล่อง ผ่านเน็ตไว้ครับ พี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อหน้าค่าตากันก็คิดฮอดนะครับเนาะบ่ได้โหลด แห่งคืนนี้ คืนนี้เป็นคืนใน โอ้ น่ากลัวครับผมลมว่อยๆตากเขา แถม ผู้เพิ่นมาถามทางก็ โอ้ถามแบบหวาดเสียวครับผม ทางไปบ้านนาเรื่องไปทางใดเพิ่นว่า ไกลบ่ ผมก็บอกว่าแปดร้อยเมตรพุ่นแล้ว ก็เลยมาเฝ้าครับผมย่านรถเพิ่นอันนี้เพิ่นก็เลยเปิดไฟไว้ทั้งพูนครับพี่น้องเหลื่อมๆอยู่ครับ พอถามเสร็จแล้วก็ ระบานตะเคียนเด้โอ้อยู่ข้างหลังเจ้าตัว บ้านรุ่นเสร็จแล้วก็บ้านตะเคียน บัดนี้เพิ่นบ่ถามหาฮอดกิโลซ้ำ เพิ่นแล่นเจิดอาลาดไปบ้านตะเคียนเลย ห่วยมาเบิ่งลาดลาวว่า รถตอนเดียวครับ พอเลี้ยวกลับไปปุ๊บ ว้ายตา จ้องแนมแต่เขาเลยเลย เฮาระวังไว้ก่อนแล้วนะครับเนาะเฮาก็บ่ฮู้คือกัน เพราะ เผลอได้น้อยนึงปุ๊บน้องเพิ่นจะไป อยู่โรงงานมันนะครับเนาะ สิไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานมัน ตากอยู่ลาดยางครับผม เพิ่นบอกน้องน้องบอกว่ามีอีกผู้หนึ่งตัวพี่อ้ายมาถามครับ อ้ายมีมีอีกคันหนึ่งมาถามเพิ่นว่า เพิ่นเลยว่าโอ้ย มันถามว่าจั่งใดล่ะ ถามว่าทางไปบ้านนาเรื่องไปทางไหนถังน้ำแข็งอยู่หลังรถครับบัดนี้โอ้ ว้าวมันก็หวาดเป็นตาหวาดเสียวแล้วนะพี่น้องเนาะโอ้เปิดไฟไว้แล้วครับผมถือว่าโอเคอยู่ เขาคูไว้ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลงานสร้างนะครับผม เป็นรถ ซีบอน ซีบอนแคปอืม อย่ารถรถแล่นมาเร็วครับผมยานเพิ่นแสลกมาแต่ว่าก็เอาไว้อยู่ไรทางอยู่ครับผมไม่ได้ออกมาไกลดอกให้เพิ่นเห็นแสงไฟนำ อืม มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม อ่าสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผมพี่น้องปองปาย สบายดีทุกผู้ทุกท่านนะครับเนาะ เกี่ยวข้าวเจ้าแรกกับ วังเวงหวาดเสียวนะครับเนาะ วังเวงหวาดเสียวหายนะครับ เขา ยุ่งคางเนี่ยเป็นกระพันเกี่ยวครับผม เขาเป็น เป็นเขามะลิหน่อยกันครับผมตายขาวในอยู่อืม ตายขาวในอยู่พี่น้อง ผมก็เขาช่วงนี้มันแก่บ่เสมอครับผมเป็นเขาใหญ่ข้าวหอมมะลิใหญ่กขร้อยห้าโอ้ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับผม เพื่อเพื่อก็สิยัง ปิดไฟพูนแล้วไปเล่นสวนแล้วครับผม ถามทางขี่รถมาทั้งน้ำแข็ง ประมาณ อ่าพันลิตร เห็นน้องว่าอู้มาถามทางเฮือนครับผมได้เล่นศูนย์ไอบ่ว่าซั่น เป็นคนละยี่ห้อกันห่วย เลยว่า ผู้หนึ่งก็มาถามบ้านนาเรื่องคือกันแต่ไปบ้านตะเคียน อีกผู้หนึ่งมาถามบ้านนาเรื่องกับสวนมาทางนี้ห่วย คุยกันหูเรื่องบ่ ก็เลยได้มานอนเฝ้า นี่ครับผมอยู่ข้างหลังผมอีกหน่อยหนึงครับพี่น้องเดี๋ยวนั่งมองนี่แหละ ไปสายไกลบ่ได้ครับผม ลาดยางนะพี่น้องเนาะ งานสร้างก็ยันเพิ่นขี่มอไซค์กันหลายคันครับพี่น้องวัยรุ่นไปเที่ยวกัน ครับเลยมาส่องแสงสว่างให้เพิ่นย่านเพิ่นมาส้นเขาส้นหยังมีความผิดเด้อครับพี่น้อง แต่ก็ช่วงนี้ก็อารมณ์รวยกันผมเป็นเจ้าแรกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เจ้าแรกระวาดเสียวพร้อม อืม พูนอยู่ตรงไปอีกสี่แยกหนึ่งไอ้พี่ชายคนอยู่บ้านรุ่นครับผม สิพี่เยาะ เห็นว่าคนหมดบ้านพอหมดเลย ขี่รถไปซื้อหัวหมูมันถือลอตเตอรี่หาใบว่าเลขเลขถ่ายสามตัวครับผมมันก็แบ่งกันกับผู้หญิง แต่ผู้หญิงที่ไปด้วยกันนี่จักเป็นจังไดบุเพิ่นว่าเห็นว่าม้ามแตกตับตับก็แตกครับผม แต่ว่ามื้อวานก่อนผมก็ถือกินถูบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ผม อยู่คนละบ้านกับผมครับผมแต่ว่า ผ่านชีวิตวัยรุ่นมาเราเป็นพี่ชายประมาณแปดปีแล้วพี่น้อง แต่บางคืนหูสึกว่าได้ยินเสียงคุยกันภาษาเขมรผมก็ย่างไปเบิ่งบ่เห็นได้ล่ะครับ แต่ก็บ่ปานใดหมู่แต่หมู่ หมู่ญาติหมู่หมู่พวกรุ่นน้องบ่กล้าขี่ผ่านนะครับผม แต่ผมนี่ ก็ บ่ขี่ผ่านคือกันแหละก็หวาดเสียวคือกัน มาเฝ้าเขาดีกว่าย้านคนลักข้าวล่ะครับผม เพราะว่าได้ยินข่าวมาว่าเขาลักข้าวลักหยังกันเนาะครับเนาะ เราก็บ่ฮู้คือกัน เจ้าเดียวอีกซ้ำ เพราะว่าถ้าเป็นผาแยงยาวๆนี่ครับผมนี่จังแบบผาแยงยาวๆสิพี่น้อง โอ้ เขาสิ ปาด ปาดเป็นสามสี่ท่อนนะครับผมพี่น้องแบบยกง่ายๆยกขึ้นแล้วก็เทลง เทลงรถลงอย่างไรครับผมโจมกันง่ายๆแล้วครับพี่น้อง เขา ผมจะเอาภาพให้พี่น้องได้เบิ่งกันนำอยู่ ปฏิดปต่อภาพยังเป็นครับผม แต่ผมบ่กล้าถ่ายรถดอกว่า ย่านว่ากล่าวหาเขาเนาะครับเนาะแต่ มีการแนม ถามทาง ถามทางเสร็จหน้าพี่น้องเนาะ เพิ่นถามทางเสร็จว่าเออบ้านนาเรื่องแปดร้อยประมาณแปดร้อย แปดร้อยเมตรแล้วครับภาษาก็เลยว่าเนาะ ว่าน้องก็เลยเว้าไป เกี่ยววันเมื่อดอกครับผมเลยอยู่ประมาณสามหม่องครับ เกี่ยวได้ประมาณสี่ห้าผาเงียงครับผม เขามันแก่บ้านแห้ง เบิ่งเม็ดเขาครับ เม็ดเขา นี่ นี่ครับเม็ดเขา เริ่มสีแห้งแล้วล่ะแห้งเร็วน้ำ ถือว่าโอเคอยู่ครับ มันก็ว่างเว้งไงพี่น้องอยู่ผู้เดียวดึกๆมาแห้งสิว่างเว้งครับผมเพราะว่า ว่างเว้งแท้แล้วครับผมว่างเว้งแห้งเลยแหละ ผมบอกเลยว่าว่างเว้งแรง ค่ำๆมืดๆมาเงียบเลยครับผม รถแล่นมาก็เฮาก็บ่ฮู้ว่ารถไผเนาะเฮาก็ต้องท่านอนหลับทำไมนอนหลับลงนอนหลับยาวก็ อ่าสวยไปเลยแหละครับผมเนาะพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม เขามันแก่บ่สม่ำเสมอนำหน้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่เท่าใดพี่น้องสิบ สิบห้าบ่ สิบห้าสิบหกเนาะโอ้เลขวันออก อืมอาจารย์ใบเพิ่นบอกเลขมาได้ครับพี่น้องสามห้า แต่ผมฝันว่าได้ มีคนเอาเงินมาให้พันห้าร้อยบาทครับผมอืม ก็ลองลองซื้อเบิ่งครับผมเพราะยานหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะพี่น้อง แต่อาจารย์ใบเพิ่นมาซื้อในโลกเลขรถผม สองสองมันบอกเลยเพิ่นมาสี่ อ้าวอยู่ซื้อบ่เคยเข้าสวนเนาะครับเนาะเพิ่นใส่สุดทหารมาเข้าสวนนะครับพี่น้องอืม เบิ่งเบิ่งเนี่ยถ่ายข้างๆกันนะครับผมมันเงียบเหงาก็เลยต้องใส่แสงหลายอันครับผม พูดเห็นบ่จังแสงในเต็นท์ในเต็นท์นะครับพี่น้องเห็นบ่ พูดอ่ะ ใส่แสงหลายอันเลยครับผมผุนมีไฟผู้ใดข้างหลัง อีกดวงหนึงพี่น้อง แต่ว่าเป็นไฟแบตไปแล้วพุ่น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  ไฟมาแล้วครับผม ปุ๊บปั๊บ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  ยางมานี่เลยครับนี่ แต่ว่ากับ อันนี้บ่ได้ครับพี่น้องมันจะเปิดไฟดวงเดียวแต่ยางมาเป็นสิบก็มีครับผมบาดเดียวคือยังครับ อยู่สวนนี่ ให้ ให้ไม่ออกตอมเขาอยู่นี่ครับผมไปสวนปุ๊บ เขามายิงหนูกันแซวแซวเลย โอ้ยมาใส่บวงหนู พูนครับผมรถแล่นมาแล้ว เอาแบบ ระวังไว้ดีที่สุดครับผมยันรถเป็นมาส้น ครับเนาะพี่น้องพูดแล้วเออขนาดพอดีมองรถลุดไปเลยครับผมโอ้โหแล่นแห้งแล้วครับเนาะ ไปซื้อหัวหมูแล้วปุ๊บแล่นมาจากในดอกรถกระบะมาส้นเอาตุ่ม คอมันหักเลยครับผมพี่น้อง หยอกกันนำเพิ่งหยอกกันดีๆหวาดเสียววังเวงตัวพี่น้อง พูดนะปล่อยโดนแล้วครับผมปล่อยโดนแล้วพี่น้องปล่อยโดนแล้ว เออจะได้การรับฟันดีเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวว่าน้องก็สิได้ ซ่อมมือจะน้อยแล้วก็ย่างเลาะเบิ่งปลาเอาฉมวกมานำครับผมพอได้แท่งปลาไป หอดทรงหอดสวนเหล่นจังน้อยเนาะเนาะ อืม มีการผมตอมเขาเนาะมีการ มีการแนมเบิ่งอีกว่าโอ้เขาบ้านแห่งตัวเพิ่นว่า ลาดยางยังเปียกอยู่หัวผมตอมเขาอีกให้ลาดยางมันแห้ง <laughs> แส ผมได้ยินผมก็มานอนเฝ้าต่ออีกแล้วคืนสองครับ เขาก็บ่ค่อยมีราคาดอกพี่น้องเอ้ย แต่เศรษฐกิจมันแย่เนาะครับเนาะก็เฝ้าร่างไว้ครับผม ดีกว่างัวหายล้อมคอกกันว่าพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสู้ๆกันทุกผู้ทุกท่านครับผมสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยด้วยครับเงินทองไหลมาเทมาครับผมจะได้ก็ สู้ๆกันทุกผู้ทุกท่านครับผม คันบ่สู้มันก็ ยากครับพี่น้องโอ้ ความ ไฟยางมากข้างหลังเรามาไกลเรื่อยๆแล้วพี่น้องเห็นบ่ ปุ่นนะปุ่นนะโอ้ ว่าตรงวัดเดียว รถมาข้างหลังนี่ครับผม ไปพี่น้องลบกัน ย่านรถครับ รับฟันดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ท่านตื่นขึ้นมากายได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันเจ็บไข้ก็อย่าได้มีครับผมจะได้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับเด้อพี่น้องครับผมพอมีแห้งได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับผมช่วงนี้ ข้าแต่เร่ง สร้างยอดอยู่ครับพี่น้อง สร้างยอดในสวนให้มีผลผลิตครับผมให้มีผลผลิตขึ้นมาภายในสวนครับ นี่ครับผมมองพิกัดมองนอนครับ พิกัดมองนอนครับผม ครับทำท่าตั้งไว้นอนซื่อๆนะครับผมจะนอนก็ถืออุปกรณ์ถืออาวุธ ไปนั่งอีกหมองมุมคนละมุมหมดแล้วครับผมเพราะว่าผม ส่วนมากที่บ่เคยนอนเต็นท์ครับผม เพราะว่ามันสินอนบ่หลับนะมันสิได้โยกซ้ายโยกขวาบุบับบุบับโอ้ละละละโอ้ละละเฮเลเฮ อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครับผม